สวัสดีค่ะ คุณพรพิมานคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณอังคณา สวัสดีคุณอรดาค่ะ
ค่ะ ราคาน้ำมันเป็นยังไงบ้างสำหรับเมื่อคืนนี้ค่ะ เพราะว่าสัปดาห์นี้จะมีตัวเลขเศรษฐกิจทางฝั่งสหรัฐนะคะ ที่รอกันอยู่ ราคาน้ำมันตอบรับยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาน้ำมันก็ปรับตัวลดลงไปทั้งน้ำมันดิบเบรนท์แล้วก็น้ำมันดิบของเวสเท็กซัสนะคะ
ค่ะ
โดยทางฝั่งของเบรนท์เนี่ยปรับลดลงไปประมาณ เจ็ดสิบ เซนต์นะคะ ตอนนี้ปิดเมื่อคืนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เหรียญกับอีก สามสิบเก้า เซนต์ค่ะ ส่วนทางด้านราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะคะ ก็ปรับลดลงเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณใกล้เคียงกับ เจ็ดสิบ เซนต์นะคะ ปิดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เหรียญกับอีก หกสิบหก เซนต์สำหรับเมื่อคืนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลักๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วเป็นผลสืบเนื่องมาจากในช่วงนี้นะคะ มีแต่ข่าวที่ทำให้ตลาดเนี่ยคลายความกังวลในเรื่องของอุปทานน้ำมันดิบตึงตัวลงบ้างนะคะ ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีข่าวมาจากทางลิเบียนะคะ ว่าจะกลับมาส่งออกน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งที่ระดับประมาณ สองแสนสามหมื่น บาร์เรลต่อวันนะคะ จากท่าเรือทางฝั่งตะวันตะวันตก
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ถูกปิดโดยกลุ่มผู้ประท้วงนะคะ การส่งออกนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นหลังจากที่หลุมขุดน้ำมันดิบของเขานะคะ เอลชาลาร่าเนี่ยได้กลับมาดำเนินการเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นะคะ ซึ่งหลุมนี้เนี่ยก็คาดว่าจะผลิตน้ำมันดิบขึ้นไปสู่ระดับประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาร์เรลต่อวันในช่วงสัปดาห์หน้า ซึ่งก็จะช่วยส่งผลให้การส่งออกเนี่ย เป็นไปได้เพิ่มมากขึ้นสำหรับทางฝั่งตะวันตกค่ะ แต่ว่าทางฝั่งตะวันออกเองเนี่ยก็ยังมีการชุมนุมประท้วงกันอยู่
ค่ะ
ก็ยังคงเป็นที่น่าจับตามองว่าการส่งออกเนี่ยคาดว่าน่าจะยังไม่กลับมาเร็วๆนี้สำหรับทางด้านฝั่งตะวันออกของประเทศค่ะ
ค่ะแต่ดูแนวโน้มแล้วจากปัจจัยต่างๆเนี่ยแนวโน้มราคาน้ำมันก็ยังมีโอกาสจะปรับตัวลดลงได้อยู่ใช่ไหมคะสำหรับน้ำมันดิบอะค่ะ
ค่ะ ก็ในแนวโน้มนะคะ ก็น่าจะเป็นทิศทางที่ปรับลดลงนะคะ จากช่วงต้นปีที่เปิดมาค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ
ก็หลักๆเดี๋ยวจากด้านนอกจากทางเอาอุปทานน้ำมันดิบทางฝั่งของตะวันออกกลางหรือว่าแอฟริกาเหนือแล้วเนี่ยก็ยังมีการกลับมาผลิตน้ำมันจากแหล่งทะเลเหนือ ซึ่งสัปดาห์ที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้มีการหยุดผลิตไปกระทันหันนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็กลับมาดำเนินการตามปกติแล้ว ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวลดลงต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ แล้วเรามองในส่วนของค่าการตลาดบ้านเรายังไงบ้างคะ
ในส่วนของบ้านเราอะนะคะ ในส่วนของกลุ่มเบนซินแล้วก็ดีเซลเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าตอนนี้ค่าการตลาดค่อนข้างที่จะ สูงนะคะ เพราะว่าราคาน้ำมันในตลาดสิงคโปร์ทั้งเบนซินเองแล้วก็ดีเซลเนี่ยช่วงหลังๆมาก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะคะก็
อืม
ถ้าจับตาดูหน้าปั๊มบ้านเรานะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับลดลงได้นะคะ อาจจะเป็นข่าวดีต้อนรับวันเด็กนะคะ ก็ต้องจับตากันต่อไปค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็
ก็สองบาทกว่าๆแล้วนะคะสำหรับราคาแก๊สโซฮอล์นะคะแต่ว่าตัวเบนซินเนี่ยก็ยังประมาณบาทหกสิบเพราะฉะนั้นก็คงจะเฉลี่ยแล้วก็ก็ยังอยู่กับเหนือกว่าบาทห้าสิบน่าจะปรับลงมาได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็คงต้องรอดูอีกสักวันสองวันว่าทิศทางยังปรับลงต่ออีกหรือเปล่านะคะ
ค่ะ